บทุกคนที่เข้ามาอย่าลืมไปกดติดตามเพจหมอภัทรยิปซีโคราชนะพัดพอสำเภาไม่หันอากาศทองทงนอนเนนกลันนะหมอภัทรยิปซีโคราชเพจหมอภัทรยิปซีโคราช เฟซบุ๊ก หมอภัทรยิปซีโคราชแล้วก็ช่อง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชด้วยนะครับสำคัญคือช่อง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชคนไหนเป็น เอฟ ซี ตัวจริงกดเลขแปดมาด้วยนะถ้ากดติดตามช่อง YouTube หมอภัทรยิปซีโคราชนะอย่าลืมไปกดติดตามนะนะครับ นี่นะนะสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนนะครับศรีจันทร์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ อ่าสวัสดีครับปานินสวัสดีครับหนูพอ เอฟ ซี หนูจะมีลูกเปล่าไม่ให้รายละเอียดอะไรมาเลยนะครับไพ่ขึ้นห้าเหรียญช่วงนี้ยังไม่สมหวังเรื่องมีบุตรนะลูกนะนะหนูพลอยคนสวยนะยังไม่สมหวังเรื่องการมีบุตรนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ไม่ใช่บอกไม่มีนะแค่ช่วงนี้อาจจะยังไม่ happy เรื่องการมีบุตรเลยศรีจันทร์อายุห้าสิบเอ็ดปีปีนี้จะเป็นอย่างไรเรื่องของการเงิน The Fool ครับเราทำธุรกิจกับสวยงามเราจะเจริญรุ่งเรืองแต่ถ้าเราไม่ใช่ทำธุรกิจกับความสวยความงามอะไรที่มาเกี่ยวข้องกับความสวยความงามเลยธุรกิจเราต้อง save ค่าใช้จ่ายปีนี้ต้องงดเรื่องของค่าใช้จ่ายนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นตัดออกไปนะครับขออนุญาตนะครับ แอร์นะครับอายุสามสิบเก้าปีแฟนตอนนี้ทะเลาะกันบ่อยจะมีโอกาสเข้าใจกันไหมคะไพ่ขึ้นไฮโดรเฟนนะครับถ้าต่างคนต่างใจเย็นเหมือนน้ำวิบวิบวับเหมือนน้ำก็มีโอกาสเข้าใจกันได้นะครับ ตำแหน่งพระสังฆราชต่างคนต้องต่างเผื่อใจคนละครึ่งทางความหมายคือต่างคนต่างต้องใจเย็นๆกัน มันถึงสามารถที่จะเข้าใจกันได้ แต่ถ้าต่างคนต่างถือทิฐิ มันไปกันไม่รอด ครับขอจะรู้ว่าครับมีกี่คำถามทีละคำถามถามเข้ามา ทีละคำถามถามเข้ามานะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะลูกสาวไปไหนเมียวลูกสาวไปไหนเมียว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 หาลูกสาวแล้ว ลูกสาวแมวน้อย นะกดแชร์ไปครับกดแชร์ไปนะครับ นะครับ อับดุลเอ้ยเอ้ยถามได้ตอบได้นะครับประมาณนั้นนะครับนะผมต้องทยอยตอบเนาะกี่คนแล้วเนี่ยโอ้ยมันเกินแล้วเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวทยอยตอบเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวแป๊บเดียวนะอันนี้น้ำหมดยัง หมอคะเกินแล้วตอบไหมคะตอบค่ะ แป๊บเดียวนะ มาต่อมาต่อนะครับคุณลูกดวงขานะครับช้านิดช้าหน่อยขออภัยเด้อตอบทุกคนตอบทุกคนถามได้ตอบได้นะคะอามาต่อนะครับ อ่าน้องหมิวนะครับจะเจอเนื้อคู่แท้ตอนนี้ไหม ตอนนี้ตอนไหนวะตอนนี้เหรอลูกไพ่ขึ้น The Emperor นะครับต้องพูดตรงๆนะครับว่าน้องหมิวยังมีโอกาสเจอคนที่ดีหรือมีผู้ใหญ่ชักนำนำพาให้เราเจอคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับนะน้องหมิวนะก็ต้องตอบตามสถานภาพตรงนี้นะว่ายังมีโอกาสได้เจอคนที่ดีๆเข้ามานะในเรื่องของความรักนะอะไรอย่างนี้นะครับนะเป็นกำลังใจให้นะครับนะถามชัดตอบชัดเด้อถ้าถามไม่ชัดหมอพัดก็ไม่รู้จะตอบยังไงเลยครับนะไม่ใช่หมอพัดปากหมาหรอกหมาเลยแหละ <laughs> เพื่อนชื่อทรายเข้ามาไปไหนแล้วหือ อ่ะ ไปถามต่อเร็วไปถามต่อ กำลังคันปาก ขอบคุณน้องเกดมาก ที่ โอนเงินมาช่วยค่าอาหารน้องหมาน้องแมวเก้าสิบเก้าบาท <laughs> กาแฟ ขอบคุณน้องเกดนะครับน้องเกดนะครับประกาศแล้วครับ ไม่รู้ว่าน้องเกดอยู่ตอนนี้อยู่จังหวัดไหนนะจำไม่ได้ ท่านใดนะครับอยากเพ้นเล็บนะลองไปติดต่อน้องเกดดูนะแต่ว่าน้องเกดเขาเป็นคนจัดหาเบอร์มงคลด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็น้องเกดเขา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 ถูกโฉลกแล้วก็ทำเข้าทางนะท่านใดอยากได้เบอร์งามเบอร์มงคลนะไปหาน้องเกดนะมีค่าใช้จ่ายนะหมายความว่า น้องเขา ทำเกี่ยวกับเบอร์มงคลนะฮะ ไว้ มาดูต่อมาต่อเดี๋ยวจะหาว่าช้าอูอี้ มันเป็นธรรมดาครับ กินไปดูไปแม่นยำสุดปังไม่แม่นยำด่าได้นะถ้าไม่พรขาตั้งคำถามมาดีๆนะคะนะครับปานินวันจันทร์นะสี่สี่ยี่สิบเก้าปีนะครับความรักช่วงนี้เป็นไงหนูมีแฟนหรือยังลูกหนูไม่เห็นบอกอะไรที่ชัดเจนเลยหมอพัดจะตอบยังไงดีล่ะคะ เอายังไงดีอะลูกหนูหนูขยายความให้หมอพัดได้ไหมหมอพัดรออยู่นะครับมันขึ้นเด็กถือดาบมันแก่มดาบแปลว่าความรักยังเป็นอะไรที่ไม่เสถียรและยังไม่นิ่งนะถ้า มันหนูต้องขยายความหน่อยว่าหนูกำลังคบกับใครอยู่หรือเปล่าอะไรนะนะถ้าคบกับใครอยู่อาจจะไม่ happy ending นะครับยังเป็นเด็กแก่งดาบยังสถานะยังไม่ค่อยนิ่งแต่ถ้ายังไม่มีใครคบก็อาจจะเริ่มมีคนเข้ามาแล้วนะครับชมัยพรจ๋าเรื่องความรักจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เรื่องหนู หนูหนูหนูมี <laughs> ทำยังไงดีอะทุกคนทุกคนทำไมไม่พิมพ์รายละเอียดให้ชัดเจนว่ามีแฟนหรือไม่มีแฟนอะตัวเองอย่าหาว่าครูพัดเรื่องมากเลย อ่า Queen of Pentacles เอางี้กว่าอัตหิตอาโนนาโถอะยัง เมื่อพิมพ์ไม่ได้ชัดกว่านี้หมอพัดจะได้ตีโจทย์ออกแล้วครับว่าอ่าหนูอยู่ในสถานภาพไหนเดี๋ยวพิมพ์มาใหม่เนาะมีโอกาสมีลูกไหมในช่วง สามสี่ เดือนนี้คุณ อ่าหนูพลอยไม่ค่อยจะ work perfect ในเรื่องการมีบุตรนะลูกกดแชร์ไปลูกกดแชร์ไปนะศรีจันทร์อ่าพระศรีวิชัยนะครับพระวิชัยขอบคุณครับนะสวัสดีครับป๋าโอเล่ครับสวัสดีครับ คุณอาอรพันธ์สวัสดีครับคุณโบสวัสดีครับมีโชคมีลาภสวัสดีครับอ่ายิปซีเปลี่ยนดวงชีวิตขายดวงชะตาสวัสดีครับผมอ่านชื่อใครผิดต้องขออภัยนะครับผมอ่านเร็วนะครับ นะครับสายฝนนะครับโบนะยี่สิบเก้าธันวาคมสามสามวันศุกร์พี่ต้อมคิดยังไงกับเราจะคบกันได้ไหมเหมือนหมอพัดตอบไปแล้วเลยนะครับเอ่อ สายฝนหมอพัดตอบไปหรือยังครับสายฝน เอางี้กันนะครับถ้ายังไงผมขออภัยผมขอตอบสวนกลับแล้วกันนะครับว่าให้ดูใจกันไปก่อนว่าสามเดือนนี้เขาจะทุ่มเทหรือเขาเปย์ให้เราไหมครับเพราะไพ่ขึ้นสามถ้วยเนี่ยถ้าเขาไม่เปย์ให้เราเลยหรือไม่ทำอะไรที่แบบ เป็นรูปธรรมเรื่องของการเงินการทองหรืออะไรที่เราสบายใจไปเลยเนี่ยก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะผม ผมต้องขออนุญาตนะต้องมาดูว่าใครที่ผมยังตกหล่นไปนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับกดแชร์ไปให้ด้วยนะครับกดแชร์ไปให้ด้วยนะครับ นะครับนะคนที่เข้ามาใหม่ผมก็ต้องเอ่อคนไหนผมข้าวก้าวข้ามผ่านไปผมต้องขออภัยนะครับ นะครับเพิ่งเรียนจบพยาบาลมาแล้วอยากรู้ว่าจะได้ทำงานหน่วยงานที่หวังไว้ไหมนะครับเอาเป็นว่าผมมองในเชิงบวกว่าจะมีความเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานการกระทำผมขอเสริมไปนะถ้าผมยังไม่ตอบต่อไปนะคุณฟ้าว่าคุณฟ้าน่าจะมีโอกาสหน้าที่การงานที่ที่ดีงามและมั่นคงนะผมตอบสวนไปกลับดีกว่าสวนกลับในทางที่ดีนะครับจะได้เงินคืนหรือเปล่าไม่บอกผมอีกแล้วว่าเงินอะไรนะนะนะไพ่ขึ้นสองดาบนะติดตามไปอาจจะติดขัดนะใครติดหนี้ติดสินหรืออะไรก็แล้วแต่ติดตามไปนะยังมีส่วนที่มีความคือคือต้องเล่าเรื่องเล่าให้ผมฟังด้วยว่าเงินที่หายไปคือเงินอะไร คือไม่บอกไม่เล่าให้ผมฟังเลย พอไม่เล่าให้ผมฟังผมไม่รู้เอาเป็นว่าผมขอไพ่ขึ้นสองดาบอาจจะติดขัดปัญหาบางสิ่งบางอย่างแต่ต้องพยายามติดตามไปแล้วกันมีโอกาสได้เงินคืนนะฮะ คุณมะลิขอให้มีโชคลาภนะครับนะฮะผมทายช้าก็ต้องขออภัยน้องเกดขอให้มีสามีดีๆนะครับผมได้แค่มองน้องเกดนะครับแอบแอบมองเขาด้วยความรู้สึกดีดีงามนะครับนะนะน้องเกดเพราะคบกันนานนะฮะรู้จักน้องเขามาตั้งแต่อายุสิบหก สิบเจ็ดนะประมาณนั้นจนลูกสาวบุญธรรมผมปัจจุบันที่ดูดวงเก่งๆจนน้องเขาจะอายุเท่ากับน้องเกดตอนที่ผมคบกับน้องเกดใหม่ๆแล้ว <laughs> ประมาณนั้น นะครับ ผมตกหล่นใครไปก็ต้องขออภัยนะครับนะครับขอบคุณครับจ่าครับขอบคุณครับจ่านะครับนะ นะครับ มีนมีนสายหกปีเดือนนี้จะสัมภาษณ์งานผ่านแล้วจะได้งานประสมหวังไหมไพ่ขึ้นสามดาบมาเหมือนมีปัญหาน้องมีน เหมือนมีปัญหาอยู่นะครับอาจจะไม่สมหวังหรือมีสิ่งที่อะไรที่เข้ามาแทรกแซงไปก็แชร์ไปนะครับทุกคนนะครับนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ ปานินมีแฟนแล้วเอ้ามีแฟนแล้วก็หมอพัดก็อกหักสิปานิน <laughs> ปานินบอกมีแฟนแล้วโอ้โหพระเจ้า พิมพ์คำถามมาชัดเจนเด้อปานินเด้อครับความรักช่วงนี้เป็นยังไงเด็กยกเหรียญเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ เด็กจำไว้เลยนะครับถ้าถ้าขึ้นว่าเด็กยกเหรียญเด็กแกว่งดาบความรักก็ประคองกันไปนะแล้วมีโอกาสที่ต่างคนต่างเปลี่ยนแปลงได้ในเรื่องของความรักเลยนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับ นะครับท่านใดที่ใช้คำถามที่สองก็ใส่เลขสองมาหน่อยเด้ออย่าลืมไปติดตามช่อง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชเด้อเด้อเวลากดติดตามช่อง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชแล้วให้ใส่เลขแปดมาให้ผมหน่อยเด้อเด้อ ขออนุญาตเด้อมันตอบหลายหลายหน่วยงานโพดนะครับ เป็นธรรมดาหมอพัดคนดังใช้ดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายนะครับนะครับไปทักได้ที่เพจหลังใหม่นะครับก็อยากรู้ว่าคนที่ชอบอยู่ จะได้ชอบคนที่ชอบอยู่ไหมนาตาลีโซอ่าสาวิตรีนะชื่อสาวิตรีนาตาลีสาวิตรีนะครับ อายุสิบแปดปีตกเก้าโอ้ผมแทบไม่เปิดไพ่เลยผมมองดูแล้ว มองดูโง่เฮงแล้วน้องก้อยจะต้องทำหน้าผากให้กว้างมากกว่านี้นะเนี่ย ผมรู้เลยว่าเราแอบชอบเขาแล้วแต่ผมว่าไม่ work เพราะว่าเขาไม่ได้ชอบเรานะนะ King of Cup เป็นมิตรภาพกันได้แต่ถ้าถามว่าในกรณีเรื่องของความรักเขาอาจจะมีความรู้สึกที่ดีงามกับเราแต่ ผมมองดูแล้วเขาอาจจะมองหาคนอื่นอีกด้วย นอกจากตัวเรา ทยอยตอบเด้อคนไหนตกหล่นไปก็จะพยายามทำให้ดีสุดเลยแหละนะครับมาต่อมาต่อเด้อครับมาต่อเด้อครับ อาภาพันธ์ตั้งธงชัยอาภาพันธ์ตั้งธงชัยวันพุธกลางคืนยี่สิบสาม หนึ่งสี่อายุสี่สิบเก้าปีอาการเจ็บป่วยจะหายไหมคำถามที่ถือว่าชัดเจนนะนะครับ อัศวินควบม้าถือดาบถ้าดาบแปลว่าอาการอาจจะไม่หายเลยนะครับแต่ถ้าเราเป็นคนที่สามารถพอเคลื่อนไหวได้หรือพอขยับหรือเปลี่ยนตำแหน่งตอนนี้ เป็นอะไรอยู่ครับแต่อยากจะให้เราปรับคือคือลักษณะว่าค่อยๆเคลื่อนไหวก็ได้หรือทำอะไรที่คืออย่าอยู่กับที่ต้องเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาแล้วก็แสวงหาบุญอยู่ตลอดเวลาอาการป่วยอาจจะไม่ได้หายขาดแต่จะทุเลาลงหรือจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าขึ้นอัศวินควบม้าถือดาบมีโอกาสก็ทำบุญน้องหมาน้องแมวที่ไหนก็ได้นะครับหรืออยากทำบุญน้องหมาน้องแมวกับครูพัฒน์ก็ทักมาได้นะครูพัฒน์จะได้บอกเลขบัญชี <laughs> ง่ายๆนะ ฝนจ๋าฝนถามว่าความรักจะดีขึ้นไหมนะใครมากดเดี๋ยวพี่ ฝน หนูยังอายุไม่เยอะนะลูกความรักจะดีขึ้นไหมแนวโน้มในอนาคตหนูมีโอกาสที่จะเจอความรักที่ดีขึ้นแต่ถ้าถามว่าสถานภาพความรักช่วงนี้เป็นยังไงมองดูแล้วมันอาจจะยังไม่ไม่ไม่ มันยังเป็นวัยรุ่นอยู่เนาะมันยัง มีโอกาสเปลี่ยนแปลงอะฝนนะครับลูกนะหมอพัดต้องขออภัยนะถ้าตอบไม่ถูกใจนะลูกนะ นะครับ ดาด้านะครับสองปีนี้น่าจะมีคนดีๆเข้ามานะมินมินนะคิสนายนายมินมินนะครับนะครับสายหกปีเดือนนี้จะสัมภาษณ์ผ่านงานไหมคะเอ๊ะผมตอบคำถามไปหรือยังครับ ผมตอบคำถามไปยังผมไม่แน่ใจว่ะ คุณมินมิน งานเกี่ยวกับคุณมินมินขยายความผมได้ไหมงานมันขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขวัญนะครับสี่สองศูนย์เจ็ดสองสองนะครับความรักจะมีคนเข้ามาลักษณะไหนอุ้ยถามกว้างจังเลย มันมีตัวเลือกเยอะลูกหนูจะไปทุ่มเทเรื่องของความรักเยอะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะหนูตกปีสี่สองน่าจะประมาณยี่สิบเอ็ดปีเนาะฉะนั้นมองเห็นเก้าถ้วยพอมองเห็นเก้าถ้วยเนี่ยถ้วยแปลว่าความรู้สึกมันมีตัวเลือกเข้ามาเยอะ พอมีตัวเลือกเข้ามาเยอะมันหมายความว่าอย่างไรมันหมายความว่าความรักเราจะมีทั้งคนที่จริงใจและคนที่ไม่จริงใจนะครับอ๋อ คุณจ่าอยู่ไหมครับคุณจ่าอยู่ช่วยกดว้าวๆให้ผมหน่อยครับคุณคุณจ่าที่น่ารักถ้าอยู่กดว้าวๆให้ผมด้วยนะครับเนี่ยคุณจ่าผมชอบนิสัยคุณจ่ามากเลยผมมีความรู้สึกว่าดึงดูดมากเลยผมมีความรู้สึกว่าเป็นนายทหารราชการแล้วยังมีความรู้มีครีเอทีฟ ทำเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ทำได้ถ้าไพ่ขึ้น Death เนี่ยทำได้คุณจ่าอยู่ไหมครับถ้าคุณจ่าอยู่กดหัวใจรัวๆให้ผมด้วยนะครับนะครับคุณจ่ายังฟังอยู่ไหมไพ่ขึ้น Death แต่ถ้าทำเกี่ยวกับซอฟต์แวร์มันมีโอกาสทำได้แต่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเวลาไปทำงานกับใครจะต้องใช้อะไรที่ชัดเจนเราต้องเป็นรูปธรรมของนิติกรรมสัญญารูปแบบที่ถูกต้องตามกฎหมายตาม format ที่ถูกต้องระวังเจอคนจิ้งจอกได้ด้วยนะครับไพ่ขึ้น Death ทำได้เกี่ยวกับซอฟต์แวร์นะครับทำเกี่ยวกับได้กับหุ้นซอฟต์แวร์ที่ดินอะไรเงี้ยทำได้คุณจ่าอยู่ไหมครับคุณจ่าผมอาจจะตอบช้าไปนิดนึงนะกดว้าวมาให้ผมเร็ว คืออย่างเงี้ยไพ่ขึ้น Death เนี่ย บางอาชีพมันทำไม่ได้นะ Death นี่แปลว่าความตายแปลว่าการหยุดชะงักหรือการ cut off แต่ Death เนี่ยแต่ถ้าถ้าเป็นคุณจ่าเนี่ยผมว่าเรื่องซอฟต์แวร์เรื่องอะไรพวกนี้มันทำได้มันทำได้ต่อมันมีอุปสรรคขวางหนามเข้ามาเนี่ยแต่ถ้าคุณจ่าใจสู้นะคุณจ่าจะผ่านมันไปได้ แต่คุณจ่าทำอาชีพควบเนี่ยดีแล้ว คุณจ่าอย่าเพิ่งลาออกจากงานราชการนะ แต่คุณจ่าทำตรงนี้ให้มันเข้มแข็งก่อน ในเรื่องของอนาคตเนี่ย มันอาจจะมีทางเลือกที่คุณจ่าต้องพิจารณาแล้วว่าคุณจ่าจะเดินชีวิตยังไงต่อไป แต่คุณจ่าทำไปเถอะ ผมมองดูแล้วไพ่มันสวยนะ ให้ขึ้นเดทเนี่ยทำเกี่ยวกับพวกนี้ มันอาจจะเป็นช่องทาง ผมเคยทำนายอย่างนี้นะครับ ผมเคยทำนายคนนี้ที่เขาทำเกี่ยวกับ ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์มากัน พวกฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์พวกแพลตฟอร์มอะไรพวกนี้ ปรากฏว่าผมทายพลาดว่ะ แต่มันไม่ใช่พลาดร้อยเปอร์เซ็นต์นะ คือในตำราเนี่ยที่ทายพลาดคือปรากฏว่าเขาไปติดต่อธุรกิจกับบริษัทหนึ่ง ซึ่งมีคนจีนเข้ามาเกี่ยวข้อง ปรากฏว่าคนจีนแม่งจิ้งจอกแล้วแม่งหลอกลวงเขา แล้วทำให้เขาลงทุนไปแล้วทำให้แล้วคนจีนแม่งหนีไปเลยอ่ะ แต่เสร็จแล้วเขาก็ฟื้นขึ้นมาได้ คือมันยังมีความเสี่ยงบางสิ่งบางอย่างอยู่ แต่มันยังมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ครับคุณจ๋านะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ ผมขอเปิดนะครับ ฉะนั้นเราต้องทำงานทำพวกนี้เราต้องดูว่าเรามีเวลา แล้วเราต้องแบ่งเวลา แล้วก็ลองดูว่าเรามีทีมงานหรือมีใครที่คอย support เราไหมทำต่อไปครับคุณจ๋าเจ็ดถ้วยต้องเลือกคนดีๆเข้ามาช่วยเสริมนะครับ นะครับ ขอบคุณนะครับน้องลูกเกดที่โอนเงินมาช่วยค่าอาหารน้องหมาน้องแมวเก้าสิบเก้าบาท ท่านใดอยากจะช่วยนะ ก็พิมพ์คอมเมนต์มานะครับ อยากจะช่วยค่าอาหารน้องหมาน้องแมวนะ เพราะผมไม่ได้พิมพ์ไปที่ตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวผมก็จะบอกเลขที่บัญชีให้นะ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะ ไม่บังคับใครเด้อ นั่นคือบอกไว้ แฟนคนนี้อยู่ด้วยกันนานแล้วเหรอคุณชมัยพรขอขยายความนะ ถึงอยู่ด้วยกันนานแล้วประคองประคองประคองไปได้แต่ลิ้นกับฟันนะครับ ประคับประคองกันไป แต่ว่า มันก็ลิ้นกับฟันนะ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับ คือคือผมมองเห็นแล้วมันยังเป็นอะไรที่ ที่ที่ยังเหนื่อยอยู่นะครับ เลขที่บัญชีผมนะครับอ่าถ้าเบอร์พร้อมเพย์ผมเดี๋ยวผมให้ตรงนี้ดีกว่านะนะครับนะอ่าเบอร์พร้อมเพย์ธนาคารแล้วก็ธนาคารกรุงเทพนะครับนะนะไม่บังคับนะครับนะคนไหนอยากทำก็ทำเนาะเนาะครับคนไหนไม่ทำไม่คนไหนไม่ทำก็มาดูดวงผมเนี่ยค่าใช้จ่ายยังไงดูฟรีแต่เอาความจริงใจมาให้ผม <laughs> ความจริงใจคืออยากจะรู้อะไรเราต้อง เฮ้ยอยากรู้เรื่องความรักคุณต้องขยายความความรักให้ผมฟังมีเรื่องเล่าให้ผมฟังหน่อยไม่ใช่ความรักเฉยๆ ผมก็งงสิครับ <laughs> การงานเฉยๆผมก็งงคือมันตอบได้แต่มันตอบได้แค่ดีไม่ดีงามไม่งามถูกไหมเพราะว่าเราไม่รู้ว่าสถานภาพความรักคุณอาจจะอกหักมาแล้วก็ได้ หรืออาจจะอะไรก็ได้เราต้องมีเรื่องเล่าทุกคนต้องมีเรื่องเล่า นะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ แชร์เพิ่มแล้วนะครับกุ๊กกิ๊บนะครับ หาคำถามสองคำถามสามได้ไหมได้ นะฮะแต่อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ที่นั่นหมอพายิปซีโคราชสวัสดีครับอ่าพี่ปิยพันธ์ผู้กำกับนะจอมขมังเวทนะครับนะอาจจะแวะเข้าผ่านมาเฉยๆนะนะนะผู้กำกับจอมขมังเวทภาคล่าสุดนะครับนะขอสวัสดีครับพี่ไม่ใช่ไม่ใช่ปิยพันธ์นะ นะครับ เพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมแชร์เพิ่มแล้วนะคะน้องคลิปนะคะสิบสองนะยี่สิบเจ็ด สามหกขายเสื้อผ้าออนไลน์เด็กจะขายดีไหมนาย เฮ้ยเก่ง อย่าอย่าแต่อย่าโฟกัสที่เสื้อผ้าเด็กอย่างเดียวปรับตัวไปแต่ว่าทำได้ขายได้แต่ปรับตัวไปดูว่าเทรนอะไรมาใหม่ๆเราเกี่ยวกับออนไลน์เราดูด้วยเราปรับแต่งได้ตลอดเวลาแต่อย่ายึดติดกับเสื้อผ้าแต่ว่าเราเราลูบหัวสิงโตได้เนี่ยผู้หญิงลูบหัวสิงโตเนี่ยต้องมองการไกลต้องเรียนรู้การตลาดการตลาดเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาต้องอย่าอยู่นิ่งและต้องเคลื่อนไหวทำออนไลน์ถูกต้องแล้วแต่อย่ามองแค่เสื้อผ้าอย่างเดียวดูว่าอะไรที่มันขายได้กูขายหมดแหละแค่ถ้าถูกต้องและมีคุณธรรมแล้วก็ มันไม่ผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับ นะฮะนะ นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับท่านใดนะครับ ก่อนสิ้นเดือนจะมีงานเข้ามาไหมคุณออาภาคุณอาภาพันธ์ทำงานเกี่ยวปิดรูปแบบเกี่ยวกับอะไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเล่าเรื่องให้ผมฟังนิดนึงนะครับอ่าช่วยบอกผมได้ไหมครับว่างานรูปแบบเกี่ยวกับอะไรครับนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับ เอ่อถ้าบอกผมเนี่ยผมจะได้ต่อยอดได้นะครับนะครับ นะ นะครับ เพราะว่า ผมจะได้ขยายความได้นะถ้าถามชัดเจนผมก็ตอบชัดเจนเนาะนะครับ นะ พิมมี่พลอยนะครับกดแชร์ให้ครูพัฒน์ด้วยนะ ทุกคนที่เข้ามาก็อย่าลืมแชร์ให้ครูพัฒน์ด้วยนะใครแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยนะใครไม่แชร์งอน <laughs> ไม่มีอะไรหรอกไม่แช่งใครหรอกนะเป็นคนที่ไม่ชอบแช่งใครนะ แต่อยากให้ทุกคนเจริญและร่ำรวยนะครับประมาณนั้นนะครับนะ นะ ใครไม่แชร์มีงอน <laughs> นะนะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะครับนะ พิมมี่พลอยคนสวย นะครับ ปีนี้ จะคนรักใหม่อ๋อจะมีคนรักใหม่ไหมลักษณะอย่างไรนะไพ่ขึ้นสี่เหรียญปีนี้ไม่ค่อยโดดเด่นเข้ามาแล้วระวังเจอคนที่ไม่ค่อยจะมีความจริงใจเข้ามานะครับ ลักษณะของคนที่เข้ามาเหมาะสมนะครับปีนี้อาจจะไม่โดดเด่นแต่ว่าลองดูปลายปีหรือต้นปีหน้าให้ดูดูคนที่ค่อนข้างที่จะสุภาพเรียบร้อยหรือเป็นคนที่เป็นกันเองเข้ามานะหรือมีการงานที่ ที่ที่สมเหตุสมผลเราหรือหรือเราพึงพอใจเขาพอสมควรนั่นแหละครับผิวผิวอาแทนก็ได้ผิวออกขาวหน่อยก็ได้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้เพราะขึ้นหกไม้ต่อนะครับพิมมี่นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับ รับถมดินคุณอาภาพันธ์ตั้งธงชัยนะครับเดอะสตาร์มีงานเข้ามาแน่นอนนะครับนะครับก่อนสิ้นเดือนไหมโอ้ยเดอะสตาร์มันหมายถึงว่าภาพรวมเดอะสตาร์เป็นดาวที่เคลื่อนไหวได้ผมไม่ชัวร์ว่าก่อนสิ้นเดือนไหมแต่ผมบอกไว้ว่าเดือนสองเดือนนี้คุณอาภาพันธ์ตั้งธงชัยจะมีงานเข้ามานะครับหรือมีโชคลาภเข้ามาก็ได้เสยคือเราจะอยู่รอดมันได้ถ้ามีมีงานหรืออาจจะมีโชคลาภเข้ามาได้คุณกราบไหว้เจ้าที่เจ้าทางดีๆเวลาคุณไปทำงานถมดินที่ไหนคุณไหว้เจ้าที่เจ้าทางด้วยนะครับคุณจะมีโชคลาภใหญ่ๆเข้ามาด้วยนะครับทำบุญกับน้องหมาน้องแมวที่ไหนด้วยก็ได้นะครับหรือทำบุญกับครูพัฒน์ก็ได้เนาะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะนะ ได้ละผมมีหลายคิวเดี๋ยวขออนุญาตนะขอสลับทางนี้ด้วยนะครับทางนี้โอ๊ยทำไมทางนี้ก็เยอะเหลือเกิน เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงครับ ขออนุญาตตอบทางนี้ด้วยทางนี้ก็เยอะนะครับมันมีหลายคิวนะครับ ต้องทยอยตอบนะตอนแรกคิดว่าไม่เยอะนะครับ นะคน นะครับ อ่าน้องเลิฟเนี่ยน้องเลิฟครูพัดตอบอย่างน้องเลิฟนะอายุสิบแปดปีเองเหรอลูก เด็กในท้องมีเสี่ยงแท้งไหมคะโอ้โหคำถาม sensitive มากเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตลงช่อง YouTube ที่นั่นอีกสักครั้งเดี๋ยวขึ้นใหม่นะฮะ